Dalot is out. Maze is in the squad, and Cunha is in the squad.
สวัสดีครับทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่อยากแพร่มฟุตบอลที่ที่เราจะเจาะลึกทุกเรื่องราวของ manchester united อย่างละเอียดนะครับ หลังจากความเจ็บปวดในศึกแมนเชสเตอร์เดอร์บี้ก็ไม่มีเวลาให้เราได้พักหายใจหายคอกันเลยนะ เพราะว่าคืนนี้เรามีเกมใหญ่ที่เดิมพันสูงอย่างยิ่งรออยู่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดนั่นคือการต้อนรับการมาเยือนของ Chelsea วันนี้เราจะมาพรีวิวเจาะลึกในทุกรายละเอียดสำคัญ ทั้งข่าวความพร้อมและแง่มุมทางแท็กติกก่อนเกมครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูข้อมูลเบื้องต้นและก็สถิติที่น่าสนใจกันก่อนนะครับ จากการพบกันทั้งหมดยูไนเต็ดของเราชนะไป 83 ครั้ง ส่วน Chelsea ชนะ 57 ครั้ง และเสมอกันไป 57 ครั้ง แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือสถิติที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับ Chelsea ไม่เคยบุกมาชนะเราที่นี่ได้เลยในเกมลีกนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2013 หรือว่า 12 ปีมาแล้วครับ และเกมนี้รูเบน อโมริมจะทำลายสถิติให้กับ manchester united ได้อีกหรือไม่ ไม่ใช่นะครับ ว่าแล้วเราก็มาดูประเด็นแรกนั่นก็คือสถานการณ์ของทีมเราครับ เราเข้าสู่เกมนี้เพื่อกู้สถานการณ์อย่างแท้จริงหลังจากพ่ายแพ้ในเกมเดอร์บี้และผลงานก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ดีนัก ทั้งเกมแพ้อาร์เซนอล 1-0 เสมอฟูลแลม 1-1 และก็ตกรอบคาราบาวคัพนะครับในเกมอัปยศให้กับกิมสบี้ทาวน์ทำให้ความกดดันทั้งหมดถาโถมเข้าสู่รูเบน อโมริมอย่างหนัก ข่าวดีเล็กๆก็คือเราจะได้มาเทอุส คุนย่ากลับมานะครับโดยอโมริมยืนยันว่าจะมีการตัดสินใจนาทีสุดท้ายเกี่ยวกับความฟิตของคุนย่า ในขณะที่เมสันเมาส์ก็อาจจะมีลุ้นอยู่เช่นกัน ส่วนดิโอโกดาโลก็ยังน่าจะพลาดเกมนี้ต่อไป และนี่อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจใน 11 ตัวจริง ทั้งการที่เซนเนอร์ แลมเมนส์อาจจะได้ลงประเดิมสนาม หรือการที่ค็อบบี้ ไมนูอาจจะได้โอกาสออกสตาร์ทเพื่อสร้างสมดุลในแดนกลางตั้งแต่แรกหามาดูทางฝั่ง Chelsea กันบ้างครับ พวกเขาก็เพิ่งจะเสียสถิติไร้พ่ายในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลมาหมาดๆนะ หลังบุกไปแพ้ไบเยิร์นมิวนิกในศึกแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ และที่น่าเป็นห่วงสำหรับพวกเขาก็คือปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บครับ ผู้จัดการทีมอย่างเอนโซ มาเลสกาจะไม่มีผู้เล่นคนสำคัญหลายรายแน่นอน ทั้งลีวายโคลิล เลียมดีแลบ เบอร์นัวบาดิชิล โรมิโอลาเวีย และก็ดาริโอเอสซูโก ซึ่งทำให้ตัวเลือกในแนวรับและแดนกลางของพวกเขาน่าจะมีค่อนข้างจำกัดหน่อยนะ และอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าจับตามองในเกมนี้ก็คือการกลับมาของอเลฮานโดร การ์นาโชในโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นครั้งแรกครับ โดยเอนโซ มาเลสกาเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะว่าเขาจะให้การ์นาโชได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครั้งแรกให้กับ Chelsea ในเกมนี้ ซึ่งแน่นอนครับว่าจะเพิ่มมิติทางอารมณ์และสร้างความกดดันให้กับทั้งตัวการ์นาโชเอง แล้วก็แฟนบอลในสนามอย่างแน่นอน และสุดท้ายคือการต่อสู้ทางแท็กติกครับสำหรับผมแล้วหัวใจสำคัญของเกมนี้อยู่ที่การต่อสู้ในแดนกลางและพื้นที่ริมเส้นครับ ผมมองว่าอโมริมเนี่ยน่าจะเลือกใช้แนวทางที่รัดกุมเพื่อแก้ปัญหาการเสียประตูง่ายๆ ในจังหวะโดนสวนกลับ ในขณะที่ Chelsea น่าจะพยายามใช้จุดแข็งของเขาคือ การโจมตีพื้นที่ริมเส้น และใช้ความคิดสร้างสรรค์ของโคพาเมอร์กับการเคลื่อนที่ของชาวเปโดในการเจาะแนวรับของ manchester united และแน่นอนว่าพวกเขาน่าจะพยายาม pressing สูงตั้งแต่ต้นเกมเพื่อกดดันแนวรับของ manchester united ครับ และด้วยความที่ทีมทั้งสองต่างก็อยู่ภายใต้ความกดดัน และยูไนเต็ดมักจะทำได้ดีในเกมลักษณะนี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ผลเสมอจึงมีความเป็นไปได้มาก โดยที่ผมคาดการณ์เอาไว้ว่าน่าจะเสมอกันไปที่ 2-2 ครับ และนี่คือทั้งหมดของการพรีวิวที่สดใหม่พร้อมเจาะลึกจากเราในวันนี้ หากทุกคนชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวที่รวดเร็วและตรงไปตรงมาแบบนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารของปีศาจแดง manchester united แต่ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ผมอยากโยนคำถามให้ทุกคนร่วมกันวิเคราะห์ในคอมเมนต์จากข่าวความพร้อมล่าสุด ถ้าทุกคนเป็นอโมริม จะจัดแดนกลางและเลือกผู้รักษาประตูยังไงเพื่อสู้กับ Chelsea ครับ ลองจัด 11 ตัวจริงในใจของทุกคนมาคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ